โอ้โห
นางสาวชัดๆ สวยหวานออกมาเลยอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ผมต้องย้ำก่อนว่านี่คือเค้กนะครับ
ไม่กล้ากินค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันสวยอะสิ
ใช่ค่ะมันสวย
ถ้าเห็นงานชิ้นนี้มันเกินวุ้นครับ มันคืองานศิลปะ
เหมือนกับว่าวุ้นไปเยอะเลย
นี่คืองานศิลปะครับ
นี่ไม่กล้าทาน
ใช่ใครจะกล้ากินอย่างเงี้ย
หมุนมาให้ดู
เบ๊ะเลยเอาเอา
ปิดตาครับ ขอผลงานน้องต้นข้าวครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพทำเบเกอรี่ค่ะทำเค้กค่ะ
อะไรเด็ดอะไรเด็ด
อะไรเด็ดนะอยากถามงั้นเลย
signature ขององุ่นก็จะเป็นเค้กเจ้าหญิงค่ะ
ใจแล้ว
คืออะไรอะครับ
เอาตุ๊กตาค่ะมาทำเป็นเค้กแล้วก็เป็นชุด
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับเดี๋ยวเราจะได้ชมเคล็ดลับจากการสาธิตในการทำเค้กเจ้าหญิงขององุ่นครับ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มผสมสีค่ะ
อ๋อคือเต็มครีมถูกไหม
ใช่ค่ะ
กับสีผสมอาหาร
ใช่เป็นครั้งแรกที่ทำเค้กที่แบบก้อนใหญ่ขนาดนี้เพราะไม่เคยทำ
อ๋อเราไม่เคยทำก้อนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยเลย
นี่คือตั้งใจเพื่อแม่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วมีปาดด้วยนะให้เขาเกิดเฉดนะครับ นี่คือชั้นสองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าโอ้โหชั้นหกโอ้ย นี่คือขึ้นไปชั้นเจ็ดใช่ไหมนะโอ้โห เราเริ่มลงรายละเอียดแล้วครับ
เป็นงานละเอียดมาก
โอ้โหดูดูจีบ พริ้วมากครับ
คือหนูทำทำเค้กมาแบบนี้ค่ะตลอดแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสทำให้แม่ตัวเองเลยเคยทำแต่ให้แม่คนอื่นแบบนี้ค่ะ
นี่คือความตั้งใจนะที่อยากทำให้แม่นะครับ
ก็เลยอยากสื่อออกมา
โอ้โหดูวิจิตรมากครับ
ผมว่าสีม่วงสวยดี โอ้โหสี
นี่เติมรายละเอียดนะครับ เอาละครับมีตุ๊กตามาแล้วครับ
คือก็จะเพิ่มแบบว่าความเป็นองุ่นนะคะเข้าไปในเค้กด้วย
นี่คือแม่ไหม แทนใจแทนใจเรานี่คือแม่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ย แม่อุ้มลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยแม่แม่อุ้มลูก โอ้โห
เด็ดชั่วโมง
เวลาในการทำคือสิบเอ็ดชั่วโมงครับ ทางคณะกรรมการครับและนี่คือผลงานสร้างสรรค์สิบเอ็ดชั่วโมงน้ององุ่น นั่นคือมะลิด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นพวง
พวงมาลัยมะลิเนอะ
โอ้โหสวยมาก
โนี่เป็นความรู้สึกที่องุ่นมีต่อแม่นะ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งประคับประคองดูแลเราตั้งแต่เล็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คืออยากพยายามแบบว่าตอบแทนบุญคุณให้ได้มากที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้อะค่ะ
พี่ซุปเชื่อว่าแม่สัมผัสได้ พี่ซุปเชื่อว่าแม่สัมผัสได้ โอ้โหงดงามจริงๆครับ องุ่นเค้กก้อนนี้เราตั้งชื่อว่า
แม่คำเดียวค่ะ
เค้กก้อนนี้ชื่อว่าแม่ครับ
แล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรครับ
ตอนนี้ก็สอนทำวุ้นดอกไม้ค่ะสามมิติค่ะ
ทางคณะกรรมการครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเห็นงานชิ้นนี้มันเกินวุ้นครับ มันคืองานศิลปะ
เผื่อ
ทั้งหมดนี้คือวุ้นเจลาตินแล้วก็ข้างในเนี่ยตกแต่งด้วยสีที่เป็นสีผสมอาหารทานได้แล้วก็มีรสชาติในตัวด้วยเป็นออร์แกนิกด้วยฮะ
ใช่ค่ะสีออร์แกนิกด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ผมขอเอาไปให้กรรมการผมดูชิ้นหนึ่งแล้วจะเข้าใจมากขึ้นครับ
โอ้โฮ
เนี่ยครับเข้าใจนะฮะ
โอ้โ
นี่คืองาน
นี่
ฮ
ศิลปะ
นี่นี่นี่เกินคำว่าขนมแบบเกินคำว่าวุ้นไปเยอะเลยครับ
เฮ้ย
นี่คืองานศิลปะครับ
นี่ไม่กล้าทานแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ใครจะกล้ากินอย่างเงี้ยครับ
เราชมตัวอย่างเรียบร้อยแล้วโจทย์นี้คือทำวุ้นเจลาตินขนาด สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร
ครับ
น้ำหนักประมาณ สี่ถึงห้า ปอนด์ เราให้แอนสร้างสรรค์เป็นรูปสัตว์สามมิติ
ใช่
ทางกรรมการครับโจทย์คือสัตว์สามมิตินะครับยังไม่รู้ว่าแอนจะออกแบบเป็นสัตว์อะไรนะครับ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยดูดูลายนี้ก็
โอ้โฮ แม่นยำมากอะ
โอ้โห ตัวตัวตัวสีพวกนี้มีรสชาติด้วยไหมครับ
อ่าไม่มีค่ะ
ออกเป็นสีอย่างเดียวนะครับแสดงว่ารสชาติจะอยู่ในเจล
ใช่ค่ะเป็นสีมีสีมีกลิ่นค่ะใช่
อ่าอยู่ในเจลาตินนะครับ
มันคือปีกเหรอครับ
ทำไมยิบขนาดนี้นะ โอ้นี่ก็จะเป็นหัวอีกแบบนะครับ
ค่ะอันนี้จะทำดอกไม้ค่ะ
อ่า
ตกแต่ง
โอ้โห
โอ้ย เอาส่วนที่เกินออกมาก็ปาดออกนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อในทิ่มลงไป
อืม อ๋อพอใส่ลงไปแล้วก็เติมสีเติมสีนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นกลีบดอกไม้นะครับ
ว้าว
โอ้ เหมือนหมอผ่าตัดเลยอ่ะเป็นศัลยกรรมตกแต่งเจลาตินนะฮะ
อันนี้อันนี้พี่แอนต้องมีภาพอยู่ในหัวอยู่แล้วครับหรือว่าแบบ
ทำไปคิดไปด้วยค่ะแล้วก็ต้องต้องมีบ้างค่ะ
นี่ต้องไปเรียนศิลปะเพิ่มไหมคะเนี่ย
อ่าไม่เลยค่ะเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยอะค่ะ
ประสบการณ์ล้วนๆเลยใช่ไหม
เหรอ
นี่คือซับสีที่เกิดออกมาแล้วนี่คือทำอะไรอะครับ
นี่ไข่วิปครีมอะ
วิปปิ้งครีมอะค่ะเสร็จงานปุ๊บ
ราดลงไปเพื่ออะไรครับ
เราจะเทเป็น background ด้านหลังค่ะ
อ๋อเพื่อให้ภาพชัดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
โอ้นี่คือเหมือนเหมือนงาน painting เลย ผลงานที่แอนสร้างสรรค์ไปเมื่อสักครู่ครับใช้เวลาสิบชั่วโมงและผลงานก็ อยู่ตรงนี้แหละครับ วุ้นเจลาตินสามมิติรูปสัตว์ครับ
นกยูงใช่ไหม
นกยูง
นกยูงเผือก
โอ
เชิญครับ
้ยตายแล้ว
นกยูงใช่ไหม
ใช
ตายแล่้วดูดิ
ตายแล้วจังหวะหาง
โอ้ ตายแล้วดู
หืม
ดูขนเนี่ยครับ
นี่คือคนที่ไม่ได้เขาบอกเมื่อกี้นะว่าวาดรูปไม่ไม่เป็น
วาดรูปไม่เก่งไม่ได้เรียนศิลปะแล้วเพิ่งค้นพบความสามารถของตัวเองนะครับเมื่อประมาณปีกว่าๆเนี่ยครับ คือเมื่อสองปีที่แล้วยังทำไม่เป็นนะครับส่วนไหนยากสุดครับคุณแอนครับ
น่าจะเป็นช่วงตัวช่วงหัวค่ะเพราะว่าจะลงละเอียด
เออ
ละเอียดมาก
นะคะ
สุดยอด
คือเรื่องฝีมือเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากและในอนาคตผมเชื่อว่าถ้าเกิดเข็มมันมีความหลากหลายอะเราน่าจะสามารถ สร้างสรรค์ภาพได้หลากหลายกว่านี้นะ
ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่ามีลูกค้าอยากจะทำแบบนี้ครับต้องแจ้งล่วงหน้ากี่วันนะ
ก็ต้องแล้วแต่ออเดอร์ที่ที่รับไว้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วต่อออเดอร์ด้วย ผลงานยอดเยี่ยมมากครับ วิจิตรมาก
วันนี้ล่ะคะวันนี้มารายการอยากได้อะไรครับ
อยากได้ทุนการศึกษาไปเรียนแกะสลักค่ะ เพื่อจะพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
โอ้ดีจัง
ผ่านเอาไปเลย
ดูฝีมือเขาก่อนนี่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เชิญค่ะ
ทีมงานมอบโจทย์ให้ต้นข้าวแกะวิจิตรขึ้น ยากขึ้นและทำในสิ่งที่ไม่เคยทำน้องใช้เวลา หกชั่วโมงครับ
โอ้ย
เชิญชมครับ นี่คือ
มะละกอฟักทอง
ฟักทองแตงโมมะละกอแคนตาลูปนะครับ รวมทั้งมีดแกะสลักครับ น้องเริ่มจากแตงโมนะครับ โอ้โห ทีมงานเพิ่มความเร็วของภาพนะครับเป็นสิบเท่าเห็นน้องทำเร็วๆจริงๆมันยากมากนะครับ และนี่คือฟักทองครับ ปลอกเปลือกก่อน แคนตาลูปครับ ต้นข้าวไม่คอไหมลูก
ไม่ฮะเขาเป็น speed เขาครับ
และตอนนี้ผลงานเข้าสู่ขั้นตอนช่วงท้ายแล้วครับ โอ้โห
โห
ยิบมากครับ
พริ้วมาก
เรียบร้อยครับ ผ่านไปหกชั่วโมงครับ ท่านคณะกรรมการอยากชมผลงานน้องต้นข้าวหรือยังครับ
มากมากค่ะ
อยากมากครับ
ปิดตาครับขอผลงานน้องต้นข้าวครับ
พี่หอยอยากแอบดู
โอ้โห
ทั้งหมดนี้ที่เห็นอยู่นี้ สร้างสรรค์โดยคนคนเดียวครับเป็นเด็กอายุสิบเอ็ดขวบชื่อว่าน้องต้นข้าวครับ
ละเอียดกว่าครั้งที่แล้วอีกนะ
งานชิ้นนี้
พวงมาลัยสวยมาก
ความยากของงานที่สร้างสรรค์วันนี้คือยังไงลูก
ความการบิดยาวค่ะ บิดยาวสุดถ้าฉีดนานแล้วมันจะทำให้เห็นลายหมดเลย มันจะทำให้แบบสวยได้ค่ะ
อะไรยากที่สุดลูกในนี้
ก็เป็นมาลัยค่ะ
มาลัยความยากของมาลัยคืออะไรครับ
ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงแถวๆตรงนี้ค่ะสุดถ้าสุดถ้าเราทำผิดมันก็จะไม่ใช่มาลัยเลย
ครับ
มันก็จะแปลกไปเลยค่ะ
สมมุติว่าถ้าถ้าชิ้นงานบางชิ้นมันมันเกิดเสียไปนิดหนึ่งลูกมันลำบากมันแก้ไขได้ไหมลูก
ก็จะแก้ไขไม่ได้เลยค่ะ
โอ้หมายความว่าถ้าสมมุติว่าหนูทำตรงนี้ขาดไปชิ้นหนึ่งลูกนี้ทั้งลูกคือ
มันก็จะผิดไปเลยค่ะ
โอ้โห
คือคือ
คือต้องทำใหม่อะสิ
โอ้โหมันเสียเลยมันจะต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ดูดูดอกไม้ดูดอกบัวเนี่ยครับโอ้โหมัน
โอ้โห
ไอ้
บัวเล็กบัวน้อยที่ซ่อนอยู่อ่ะ
โอ้โหนี่นี่
โอ้สวยงามมากอ่ะ
สวยงามวิจิตรมากๆครับท่านผู้ชมครับ
อ้าวโห
น้องต้นข้าวครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ